นี่ครับพี่น้องครับดินที่เสื่อมโทรมครับขาดการบำรุงดินเมื่อเราบำรุงดินดีแล้วนะครับผลผลิตเราก็จะได้อย่างที่เห็นเนี่ยครับโอ้โหดูรวงครับกข79ไม่สูงครับต้นไม่สูงแต่ดูรวงครับดูเม็ดใสแจ๋วเลยครับ เห็นไหม ใบธงเขียวสะอาดนะครับจะได้กำหนดเกี่ยวอยู่แล้ว เห็นไหมครับความสมบูรณ์ดินดีแล้วจะเพาะปลูกอะไรก็งามเราก็ได้ผลผลิตครับอย่างที่เห็นนี่เลยชัดเจนมากครับ ลมพายุ โอ้โหอย่างรุนแรงนะครับแต่ข้าวไม่ล้มโอ้อยู่ได้ยังไงเนี่ย นะครับ ต้นแกร่งครับความแกร่งของข้าวต้นแกร่งต้นอวบใหญ่นะครับไม่สูงมาก นะครับ ใบตั้ง นะครับนี่คือความคงทน ความแข็งแรงความสมบูรณ์ของข้าวครับพี่น้องครับ ผลผลิตตกต่ำ ดินโทรม ต้นทุนสูงขึ้นดูทางนี้ครับพี่น้องครับแปลงนาพี่โรธสระบุรีกข79โอ้โหเป็นยังไงครับพี่น้อง โอ้โหมีแต่รวง ผลงานของเลสลาวาและกิ่งทองครับ หว่านเลสลาวาไป2รอบนะครับไร่ละกระสอบ แล้วก็ฉีดกิ่งทอง ไม่แน่ใจว่าครั้งสุดท้ายแกฉีดไปหรือยัง แต่เห็นเนี่ยครับโอ้โหรวงเป็นระยะเลยครับพี่น้องครับ ดูใบธงใบธงยังสะอาดอยู่เลย โอ้โห เนี่ยครับหว่านเลสไปสองครั้งแล้วก็ฉีดกิ่งทอง โอ้โหดูครับเม็ดใสเป็นกระจกเลย รวงเป็นปั้นเลย ดูครับ เห็นไหม เนี่ยครับจากดินที่โทรมนะครับข้าวไม่แตกกอ ดินที่ขาดธาตุอาหารนะครับ วิธีการบำรุงดินครับ คือเอาเลสลาวามาใส่ นะครับ แล้วก็ พ่นกิ่งทอง ดูครับพี่น้องครับปัจจุบัน ออกรวงแล้ว โอ้โหดู เห็นไหมครับ รวงห้อยเลย สวยดูช้าๆช้าๆสวยงามมากครับไล่ละเป็นเกียนแน่นอน รวงสุกหมดแล้ว แต่ใบธงยังสะอาดครับ ใบธงยังเขียวใบตั้ง เห็นไหมครับ โอ้โหนี่คือผลงานของเลลาวากับกิ่งทองครับ ดูครับพี่น้องครับสุดลูกหูลูกตา เห็นไหม เลสลาวาไม่ใช่ทางเลือกครับแต่เป็นทางรอดของพี่น้องเกษตรกรเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหดู งามอะไรขนาดนี้ นะครับ โอ้โหเม็ดใสยังกระจก